โอมุชูเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ น้องก็มาในชุดกะเหรี่ยงเต็มยศนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดที่เขาแต่งงานแล้วนะคะ ก็จะเป็นครึ่งท่อนอย่างนี้นะคะ ข้างบนก็จะเป็นเสื้อค่ะ ก็จะเป็นเชซูกะค่ะ แต่ว่าข้างล่างก็จะเป็นซิ่นนะคะ ก็คือหนี่ ภาษากะเหรี่ยงก็จะเรียกว่าหนี่นะคะ ส่วนเสื้อก็จะเรียกว่าเชค่ะ วันนี้นะคะน้องก็มานำเสนอเมนูไข่มดแดงนั่นเองนะคะแถมแถมอันนี้ก็จะเป็นไข่มดแดงที่ไปหากับเพื่อนฟ้ามานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเตรียมเครื่องแล้วค่ะ ก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ไข่มดแดงเนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะคะ แม่มันจะเยอะหน่อยนะคะ มันก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยค่ะ วันนี้น้องก็จะมาผัดใส่ไข่นะคะ นี่ไข่น้องก็เตรียมไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ จูค่ะ วันนี้เราจะมาผัดไข่ใส่ไข่มดแดง หรือว่าผัดไข่มดแดงใส่ไข่ <laughs> เลือกเอาสักอย่างค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ผัดกระเทียมกับพริกที่เราตำไว้ค่ะ ให้มันหอมๆนะคะ ตอนนี้เราก็คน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 ให้แบบมันจะได้ไม่ไหม้ค่ะ นี่ต่อด้วยใส่ไข่ลงไปค่ะ พอใส่ไข่เสร็จนะคะ เราก็รอให้ไข่แบบมันสุกนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคนต่อค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็คนให้แบบมันเข้าๆกันหน่อยนะคะ มันจะได้แบบสุกให้แบบเท่าๆกันค่ะ แล้วก็ขอกลับเข้านิดหน่อยนะคะ อันนี้เราก็คนคนต่อด้วยใส่ไข่มดแดงลงไปค่ะ นี่ค่ะ ไข่มดแดงของเรา ไข่ผัดใส่ไข่มดแดงนะคะ เรื่องไข่ไข่นั่นเองนะคะ แล้วก็จะใส่ซอสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดๆให้มันเข้าๆกันค่ะ นี่ต่อด้วยเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีนะคะลงไปค่ะ แล้วก็ทำการคุเลคุเลให้มันเข้ากันนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่หอมๆยั่วๆค่ะ แต่ว่าหนูกินไม่ได้นะคะ ก็ให้พ่อกับแม่กินก็แล้วกันค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ